สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำชะอมผัดกุ้งสดค่ะ เอาแบบจัดจ้านเลยวันนี้ พี่กาญจน์ซื้อชะอมมาสองกรัมที่ตลาดสด โอ้โห มันอ่อนจริงๆเพื่อนๆค่ะ อดใจไว้ไม่อยู่ เลยต้องจัดเมนูชะอมผัดกุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดยอดชะอมนะคะ อ่า เด็ดเอาแต่ยอด พี่กาญจน์วันนี้เด็ดเอาแต่ยอด เพราะว่ากรัมละยี่สิบบาท อืม แต่น้ำเยอะไปหน่อยเนาะ อ่า เด็ดเสร็จสับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวใส่ชามพักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ชะอมเด็ดเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ สัก สองสาม น้ำค่ะ ประมาณ สามร้อย กรัมนะ กุ้งขาวนะคะ แกะเปลือกไว้หางเอาเส้นดำออกเรียบร้อยค่ะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวนะคะ แต่วันนี้จะใช้ใหญ่ไซส์ใหญ่สักนิดนึง อ่า จะได้เห็นกุ้งตัวโตๆ ต่อมาค่ะ พริกขี้หนูแดงจินดาเขียวแดงนะคะ ก็ประมาณสักยี่สิบเม็ดค่ะ กระเทียมนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ก็ประมาณหนึ่งหัวใหญ่ค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนชาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะคะ อ่า เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำชะอมผัดกุ้งของเราก็ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังผัดไม่ได้ เพราะพริกยังไม่ได้ตำ อ่า จัดการเลยค่ะ เอากระเทียมใส่ครกนะคะ ตำพอบุบพอแหลกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่พริกขี้หนูแดงจินดาตำตามได้เลยค่ะ ชอบแซ่บๆก็จัดเลยค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยความเผ็ด แต่พี่กาญจน์ตำไม่แหลกมากนะคะ เอาหยาบๆพอค่ะ พอเราตำแหลกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอากระทะตั้งไฟนี่จะแหลกประมาณนี้นะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสัก สองสาม ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เอากระเทียมกับพริกที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลองผัดเลยค่ะ ลงผัดให้สุกหอมนะคะ จะได้ไม่เหม็นเขียว อ่า สุกหอมได้ที่นะคะ ตามเลยค่ะ กุ้งขาวของเราตัวโตๆ ใส่ลงผัดได้เลยค่ะ นี่ โห แค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะ ยังไม่ใส่ชะอมเลยเนี่ย อ่า ใส่น้ำล้างครกลงไปสักนิดนึง อ่า เขาบอกว่าจะอร่อยก็ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ เพราะว่าชะอมเราใส่เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ จัดพื้นที่สักนิดสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอยค่ะ จะใส่ยากนิดนึงนะคะ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะ ตัดด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ผัดค่ะ เครื่องปรุงคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบก่อน ถูกใจได้ที่นะคะ ลำดับสุดท้ายเราก็ใส่ชะอมค่ะ อันนี้เราชิมดูก่อนนะคะ แค่นี้ก็แซ่บจนบอกไม่ถูกแล้วค่ะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะเนี่ย ถูกใจแล้วค่ะ ใส่เลยค่ะ ชะอมค่ะ อ่อนๆนะคะเพื่อนๆ นี่ใครปลูกไว้เอ่อตามรั้วก็เก็บตามรั้วนี่แหละ ชะอมนี่เป็นอะไรที่ทำกับข้าวได้หลายอย่างนะคะเพื่อนๆ จะเป็นแบบชุบไข่ทอด ทานกับน้ำพริกมะนาว โอ้โห ก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้พี่กาญจน์ขอจัดเป็นผัดกับกุ้งนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะ เมนูแซ่บๆ จัดเลยค่ะ นี่น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยสุดฟิน ต้องจัดเลยค่ะเมนูนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะผัดชะอมแค่ให้เขาสลบพอนะคะ อย่าผัดนาน เดี๋ยวจะไม่อร่อย แล้วก็สีสันก็จะไม่น่าทาน เห็นไหมคะ ยังเขียวน่าทานนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ชะอมผัดกุ้งของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ